สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของอี้แทนคุณตอนนี้คาบ้านกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่มีการดีเบตนั้นเนี่ยของไทยรัฐถ้าจำไม่ผิดแล้วเป็นอย่างไรก็เจอสสณัชชานะครับบุญชัยอินสวัสดิ์แห่งก้าวไกลแล้วก็จิรายุห่วงทรัพย์แห่งเพื่อไทยขนาบข้างเลยถามขนาบข้างกันไปไหนจ้าขนาบข้างในการไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมตะบี้อะไรประมาณนี้ก็หลังจากที่ทำเก่งนะครับท่านผู้ชมบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้ทักษิณไม่ต้องกลับแบบดีแล้วอะไรทำนองนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมหากใครอยากจะสมัครเอ่อเป็นผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์นั้นท่านต้องเข้าเงื่อนไขนี้ก่อนถามเงื่อนไขอะไรจ้าเงื่อนไขต้องปากเก่งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเก่งแต่ปากอะไรประมาณนี้เข้าไปที่หน้าติดตามนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอามาแถลงให้ฟังส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเว้ยเฮ้ยสำหรับใครศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมเจอลุงศักดิ์ครั้งก่อนนั้นพัวพระพบแพทย์เป็นอย่างไรบ้างจ้ารู้สึกว่าจะเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านนะครับสำหรับลุงศักดิ์อะไรประมาณนี้โดนเรียกค่าเสียหายแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรศรีสุวรรณโดนซ้ำนะครับท่านผู้ชมนับได้ว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจสำหรับคุณลุงคนหนึ่งนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเคยเป็นอดีตอาจารย์อะไรสักอย่างนะศรีสุวรรณมาแล้วครับท่านไปยื่นเรื่องหลังจากที่ไปยื่นเรื่องนะครับที่กกตเสร็จแล้วก็กกตให้ไปยื่นเรื่องอะไรวะสัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ตของเพื่อไทยลุงคนนั้นทนไม่ไหวเว้ยเฮ้ยเห็นศรีสุวรรณนะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างหลังจากนั้นพัวไปทีนะครับท่านผู้ชมโอ้โห สุดล้นอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ว่าเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนั้นเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรบ้างเออแต่ว่าบางทีนั้นก็ดีนะครับท่านผู้ชมถามดีอะไรอากาศดีครับท่านวันนี้ก็ต้องโดยด่วนหรือไม่ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ช้าไปแล้วศรีสุวรรณครับท่านจันอะไรสักอย่างจำไม่ได้ขออภัยศรีด้วยอย่ายิ้มเผยโดนต่อยปากแตกที่กกตแล้วก็คนชกตะโกนต่อว่าฟ้องไม่เข้าเรื่องอะไรประมาณนี้ก็ไปที่เจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะโทรไปถามมันก็จะดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวควบคู่ขนานมากับตอนนี้นะครับถอยอีกรายแล้วครับท่านหลังจากที่พลังประชารัฐแล้วก็รทสชของประยุทธ์นั้นซึ่งมีไอโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมเป็นผู้นำหาเสียงในที่ไหนแล้วสักที่หนึ่งว่าเนี่ยที่โคราชแล้วยังไงต่อจ้าเรียราชแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะเนี่ยผู้สมัครที่สระแก้วก็ลื้อแล้วถามลื้ออะไรลื้อป้ายนะครับท่านผู้ชมของประยุทธ์อะไรประมาณนี้สาเหตุมาจากอะไรจ้าสาเหตุมาจากว่าโดนลอยแพนะครับท่านผู้ชมโดนเบี้ยวเงินอะไรประมาณนี้เขาอ้างมาแล้วซึ่งผมไม่เชื่อแล้วมันจะเชื่อได้ไหมไม่รู้เหมือนกันครับท่านแต่อันนี้พลังประชารัฐเอาบ้างนะเดี๋ยวถอยอีกรายก่อนไม่รู้ว่าผู้สมัครสสไหนแล้วเนี่ยโดยสสรวมไทยสร้างชาตินครพนมครับท่านเอาอันนี้แจ้งเข้ามาใหม่ถอนตัวอีกรายยุติการหาเสียงแล้วแล้วก็ฉะพรรคเนี่ยไม่ทำตามกติกานะครับโดยนายสมชอบครับท่านผู้สมัครทีมประยุทธ์รทสชนครพนมยอมถอยงดหาเสียงฝืนกระแสต้านไม่ไหวครับท่านก็ไม่รู้อีแหลงผืนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวันสองวันก่อนนี้ผู้สมัครจากอะไรว่าโคราชแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เดินมานะเนี่ยเดินมาทำอะไร เดินมารวมไทยสร้างชาติมาทวงเงินนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็เป็นเรื่องอื้อฉาวอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยนายคนนี้นะครับที่ผมเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้นี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเป็นอดีตสสเพื่อไทยนะปัจจุบันเป็นสสพรรครวมไทยสร้างชาติอะไรประมาณนี้โดยแต่ก่อนนั้นเคยมีชื่อว่าจะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเพื่อไทยเขตสี่นครพนมอะไรแต่เนื่องจากเคยลงสมัครนายกอบจนครพนมในนามเพื่อไทยแล้วก็แพ้การเลือกตั้งกระทั่งไม่มีชื่อในการลงสสนะก็ได้ย้ายไปรวมไทยสร้างชาติของไอ้โบ้เสกสกลเป็นคนผลิตไว้แล้วเป็นอย่างไรเออถอนตัวแล้วนะครับเป็นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเกิดชนะฉันใดนั้นก็ขอให้ไกลกันไว้เถิดก็จะดีอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าอีแหลงผือของจริงแล้วครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากที่อะไรวะรวมไทยสร้างชาติมีการถอนตัวผู้สมัครอย่างนี้ไอ้นี่ก็ต้องไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมใครประวิตรครับท่านหลังจากที่เป็นพี่เป็นน้องกับประยุทธ์มานานเหลือเกินไอ้ตัวหนึ่งก็แม่มึงเอ้ยเดินไปต่างประเทศหาธงไม่ค่อยเจออีกคนนึงล่ะอีกคนนึงก็เดินตาตวงตวงตอนย้อนตาตอนย้อนแล้วก็เดินเมื่อไหร่มันจะถึงวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมกว่าจะถึงหน้าจอตรงนี้นี้โอ้ใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีกว่าอาจจะถึงหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจโดยพฤติกรรมเลียนแบบเกิดขึ้นแล้วครับท่านโดยเอาแล้วนะครับท่านผู้ชมผู้สมัครพลังประชารัฐเขตสี่พิษณุโลกถอดใจสละสิทธิ์เป็นผู้ไม่เป็นผู้รับสมัครแล้วเหตุอะไรจ๊ะเหตุเป็นแค่ไม้ประดับนะครับท่านผู้ชมเอาเลยเว้ยนายอัศวินนินเต่าผู้สมัครเขตสี่พรรคพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมสิทธิชัยหย่อนครับท่านแต่ตอนนี้ไม่หย่อนแล้วพิษณุโลกนั้นเนี่ยโพสต์แจ้ง เอฟ ซี ขอสละสิทธิ์ในการเป็นสสเชื่อเอ่อมองเชื่อพรรคมองเป็นแค่ไม้ประดับนะครับท่านผู้ชมโดยเขาเชื่อว่าตัวพรรคนั้นมองตัวเองเนี่ยเป็นไม้ประดับอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรไม่มีแรงส่งแรงหนุนเท่าที่ควรประเมินว่าตัวเองเนี่ยจะแพ้เป็นอันดับสี่นะครับท่านผู้ชมอ่าก็เอาอีกแล้วครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้พวกนี้แพ้แต่ยังไม่เริ่มแล้วหรือไม่นั้นก็อาจจะใช่หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเพราะอย่าลืมว่าฮิตเลมันต้องการแค่ประมาณยี่สิบห้าเสียงนะเนี่ยในการเสนอแคนดิเดตและเป็นอย่างไรต่อจ้าแล้วก็จะมีสวสองร้อยห้าสิบตัวมาโหวตให้นะครับท่านผู้ชมแต่อย่าลืมอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวถ้าฝ่ายประชาธิปไตยชนะนี้หนึ่งเลยครับท่านถามหนึ่งคืออะไรหนึ่งคือเลขนะครับท่านผู้ชมแล้วคืออย่างอื่นหรือไม่ไม่อาจแน่ใจแต่ว่ามันจะต้องมีการเลือกประธานสภาซึ่งรอบนี้ถ้าเกิดสมมติเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยฝ่ายประชาธิปไตยต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมได้คะแนนเสียงอย่างหลามล้นล้นหลามอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้าอ่าประธานสภาก็จะตกเป็นของพรรคที่ชนะการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็จะบันเทิงเริงลื่นกันใหญ่แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ไม่ต้องบันเทิงนะครับท่านผู้ชมเพราะอันนี้คือขนุนทอดครับท่านถามกินกับอะไรกินกับปากนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทควบคู่ขนานมากับทุเรียนทอดแล้วถามทุเรียนทอดเนี่ยหายไปไหนเมื่อวานยังเห็นอยู่เลยต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่จะส่งนะครับท่านแต่ว่าอันนี้เมื่อคืนผมพลาดไปแล้วถามทำไม เอาไปกินซะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยก็ต้องเอาลงข้างล่างก่อนโดยหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับท่านเกรด เอ กันเลยทีเดียวปลาเกล็ดขาวลูกหยีฉาบลูกหยีกวนขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางไม่มี Nut View โนสลิมเป็นเสื้อนะครับท่านผู้ชมตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้อย่างไม่ยั้งหยุดกันเลยทีเดียวก็ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองต่อไปนะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายในการเลือกตั้งใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีแล้วและเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอ่าก็ถอนตัวไปอีกรายแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากที่เมื่อวานนี้จะมีการปราศัยของพลังประชารัฐนะเนี่ยที่สงขลาแล้วเป็นอย่างไรเหมือนฟ้าฝนไม่เข้าใจนะครับท่านผู้ชมเกิดอาการลงทันได้ไม่ใช่ลงทันหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านหรือว่าจะลงไม่ทันนั้นก็ต้องชั่งกันมันไปก่อนอ่าเวทีฝนตกนะครับท่านผู้ชมต้องปิดเวทีไปเลยทีเดียวเพราะฝนตกหนักอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจับตามองนะครับท่านสำหรับผมนี้ช่างกันมันไปก่อนสำหรับเรื่องนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มาที่ประชาธิปัตย์ก่อนเมื่อกี้พูดยากพูดลำบากตอนนี้พูดได้แล้วโดยเดือดเว้ยเฮ้ยอี้แทนคุณหัวร้อนนะเนี่ยพร้อมรบกับก้าวไกลจิรายุซัดดีแต่พูดแล้วก็ อะไรก็โทษแต่ทักษิณนะเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณสมบัตินะถ้าเกิดสมมติไม่ใช่คุณสมบัตินะท่านผู้ชมเนี่ยคุณสมบัติของประชาธิปัตย์เนี่ยมันดีจริงๆเลยอันนี้สสณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะครับของก้าวไกลเนี่ยต้องเก่งอย่างแรกก่อนคือเก่งแต่ปากอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องโทษทักษิณอะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมโดยออกมาระหว่างจิรายุห่วงทรัพย์แห่งเพื่อไทยครับท่านแล้วก็กายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะครับท่านผู้ชมต้อนอี้แทนคุณแทบมุดดินกันเลยทีเดียวเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะพังคาบ้านนะครับท่านผู้ชมพังคาดีเบตกันเลยทีเดียวโดยอี้แทนคุณฟังอยู่เอ้ยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเว้ยเฮ้ยเนี่ยช็อต feel ครับท่านหลังจากขอจับมือทำงานกับก้าวไกลเจอไล่ให้ไปทำตัวให้ดีก่อนนะครับท่านผู้ชมเวทีไทยรัฐดีเบตเดือดครับท่านโต้กันทันควันแทบจะต้องเกือบวางมวยกันเลยทีเดียวนะเนี่ยกับหนึ่งคำถามจะจับมือกับปัญหากับใครในคนกรุงอะไรประมาณนี้กับพรรคไหนดีโดยหนึ่งในตัวแทนพรรคการเมืองนายอี้แทนคุณแห่งพรรคประชาธิปัตย์ขอจับมือก้าวไกลเพราะถึงเวลาต้องเอาปัญหาประชาชนมาเป็นตัวตั้งอะไรประมาณนี้สสณัชชาอดีตไปแล้วครับท่านตอนนี้เป็นว่าที่ผู้สมัครนั้นเนี่ยเขตบางขุนเทียนก้าวไกลบอกว่าเนี่ยตัวแทนพรรคก้าวไกลกล่าวว่าก้าวไกลประกาศชัดเจนว่าจะไม่มีพรรคทหารจำแรงอะไรประมาณนี้มีลุงไม่มีเราและหากนายแทนคุณอยากจะจับมือกับก้าวไกลคุณจะต้องประพฤติตัวให้ดีๆก่อนนะเนี่ยอะไรประมาณนี้อุ้ยทำไมพูดจริงไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อเออใช่ใช่ครับท่านโดยอี้แทนคุณพังคาจอดีเบตก็เลยทีเดียวเจอณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์แล้วก็จิรายุห่วงทรัพย์ประสานงานนะครับท่านผู้ชมซัดคุณสมบัติของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะเข้าได้อย่างแรกคือต้องเก่งก่อนเก่งอะไรจ๊ะเก่งในการทำงานหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้เขาบอกว่าเก่งแต่ปากนะครับท่านผู้ชมถึงจะเข้าพรรคได้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะเนี่ยด้านระบุต่อมานะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นช็อตสองแล้วเว้ยเฮ้ยมันเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวของพรรคประชาธิปัตย์เพราะใครจะอยู่พรรคนี้ได้ต้องเสือกเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขาก่อนเออเพราะว่าในพรรคประชาธิปัตย์ก็มีลักเล้นซ่อนซ่อนเงื่อนกันเยอะอะไรประมาณนี้ทำให้พิธีกรต้องหันมาแยกไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมด้านในแทนคุณกล่าวว่าตนเองเนี่ยทำงานสิทธิสตรี แอล จี บี ที จึงรับคนแบบนี้ไม่ได้นายณัชชาสวนกลับเว้ยเฮ้ยขอให้ฉายแววคุณสมบัติคุณสมบัติพรรคประชาธิปัตย์ออกมาหน่อยสิถามฉายแววยังไงแบบใน ตะโกนในโรงหนังใช่หรือไม่หรือเดินเป่านกหวีดไก่เถือกบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมฉายแววคุณสมบัติประชาธิปัตย์ที่ว่านี้ให้เต็มที่ก็คือเออดีแต่พูดนะครับท่านผู้ชมและขอให้นายแทนคุณเนี่ยไปปกป้องปกป้องสิทธิสตรีจากพรรคประชาธิปัตย์ก่อนดีกว่าคดีล่วงละเมิดทางเพศอะไรประมาณนี้พรรคประชาธิปัตย์ไปถึงไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมพังคาจอยับเยินไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแต่นี้พังกว่านะครับหรือว่าจะพังน้อยกว่านั้นไม่อาจแน่ใจถามใครหรอจ๊ะศรีสุวรรณจันทร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโดยสีหอกครับท่านเรียกหนึ่งล้านบาทค่าเย็บปากเจอกันที่ศาลอะไรประมาณนี้อุ้ยโดยถ้าเกิดเป็นผมนั่นเนี่ยแล้วก็โดนแบบนี้ถามโดนแบบศรีสุวรรณไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดจะเข้าถึงตัวผมนั้นค่อนข้างจะยากหน่อยถามทำไมหลบหลีกไว้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดผมเป็นศรีสุวรรณเนี่ยแล้วโดนแบบนี้มันจะดีมากเลยไม่ใช่โอ้ยถ้าเกิดผมเป็นคนไปพัวพระนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมไม่ทำอยู่แล้วนั่นเนี่ยเพราะนิสัยดีใช่ไหมวะไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมไว้แต่แล้วลืมไปต้องให้คนอื่นมาชมเนี่ยผมก็จะเรียกสามล้านสี่ล้านได้ไหมได้นะครับท่านผู้ชมแต่ศาลจะให้เท่าไหร่นั้นก็ช่างมันไปก่อนแล้วถ้าเกิดเป็นผมโดนแบบนี้จะจ่ายไหมสำหรับสีเรียกมานี้จ่ายหรือไม่ไม่จ่ายครับท่านยอมติดหลังนะครับท่านผู้ชมก็สะใจกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแต่ว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงนะแต่ว่าบางทีบางคนนั้นก็บอกว่าเออโดนซะบ้างก็ดีครับท่านไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้สถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามาโดยคุมตัวตะวันแล้วก็แบมส่งศาลฝากขังตะโกนลั่นอีกห้าวันจะเปิดเทอมแล้วตำรวจคุมตัวตะวันแล้วก็แบมส่งศาลเพื่อขออนุญาตฝากขังผลัดแรกนะครับท่านผู้ชมโดยตะโกนลั่นครับท่านเยาวชนต้องอยู่ในคุกเพราะมหนึ่งหนึ่งสองอ่าแล้วก็อีกห้าวันจะเปิดเทอมแล้วนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะรู้สึกว่าศาลก็ประทับรับฟ้องนะครับท่านผู้ชมมีการค้านประกันตัวเล็กน้อยถึงปานกลางอะไรทำนองนี้ด้วยเดี๋ยวผมกำลังเลื่อนหาข่าวอยู่เนี่ยอืมไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมทำไมตอนจะใช้มันเจออ๋อนี่เจอแล้วโดนศาลศาลไต่สวนฝากขังตะวันแล้วก็แบมพวกเก้าคนเหตุบุกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสนสำราญสำราญลากสำราญลาดโอ้ยทำไมชีวิตกูเป็นแบบนี้วะเนี่ยอ่านผิดอ่านถูกโดนไปสี่ข้อหาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเรื่องนี้เราต้องอย่าไปยอมนะเนี่ยถามทำไมเยาวชนยังอยู่ในหลังนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เขาเอ่อต่างๆนานานี้ไปเพื่อที่จะไปเรียกร้องให้น้องหยกได้ออกมาแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าโดนจำขังนะครับท่านผู้ชมโดนจับขังไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ส่งผลให้ว่าลงนะครับท่านผู้ชมไอ้หมอจอมห้อยจอมโหนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจลงเลือกตั้งอย่างไรให้มันชนะยากๆนั้นต้องโทรไปติดต่อเขานะครับเพราะว่าเก่งเหลือเกินไอ้ว่าลงเป็นอย่างไรบ้างโดยว่าลงเว้ยเฮ้ยซัดกวนปล่อยหยกอะไรประมาณนี้ซึ่งหมายถึงตะวันกับแบมหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมท่านเอาไปตีความกันเองโดยหมอว่าลงผู้เลือกตั้งอย่างไรให้มันชนะยากๆนั้นซัดกวนปล่อยหยกนะเนี่ยว่าบุกสอนอสำราญราชการเมืองโหนปั่นกระแสอะไรประมาณนี้ว้ายตายแล้วตายแล้วตัวมันก็ชอบโหนนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นะเนี่ยป้าผัวลุงข้างบ้านเรื่องมาบอกบอกน้องหนูถามป้ามีอะไร ป้าขอซื้อปลาเกล็ดขาวอบกรอบผมก็บอกว่าได้ครับป้าแล้วก็เอาไปแล้วป้าเขาก็จ่ายเงินนะครับท่านผู้ชมแล้วมีอะไรต่อจ้าเออกูเลยลืมไปเลยเมื่อกี้อ่าป้าเขาก็บอกว่าเนี่ยไอ้หมอวรงค์เนี่ยมันจะได้สักคะแนนหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ถามทำไมเหรอเนี่ยรู้ไหมน้องหนูถามรู้เรื่องอะไรเนี่ยพรรคหมอวรงค์เนี่ยมันดีนะถามดียังไงเนี่ยดีจนกระแสเงียบไปหมดเลยแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมลุ้นครับท่านถามลุ้นอะไรผมใช่หรือไม่ที่ต้องลุ้นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมไอ้ที่ต้องลุ้นนั่นคือนายวรงค์ว่ารอบนี้นั้นจะได้ล่วงสภาอีกก็งานนี้แหละครับท่านก็ประชาชนทั้งหลายก็ฟังกันให้อย่างดิบดีนะเนี่ยโดยวรงค์เว้ยเฮ้ยซัดกวนปล่อยหยกอะไรประมาณนี้ที่บุกสอนอสำราญราชเป็นการเมืองโหนปั่นกระแสนะครับท่านผู้ชมหาแดกแม่งมือเอ้ยแม้ได้แม้กระทั่งกับเด็กครับท่านอะไรหอกหักสักกระเบือนี้เลดอิดบีช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือกับคนพันนี้ครับท่านส่วนตอนนี้ก้าวไกลฟังอยู่อย่ายิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวถามทำไมเหรอจ๊ะสู้กับก้าวไกลต้องไทยภักดีครับท่านถามไทยภักดีคืออะไรคือพรรคการเมืองนะครับท่านผู้ชมซึ่งแต่ก่อนนั้นมีอุแวนโกอดคชโยธีผู้มีสัมพันธไมตรีสัมพันธไมตรีแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรไปขับแก๊ปแล้วเรียบร้อยนะครับท่านโดยวรงค์เผยนโยบายใหม่ครับท่านสู้กับก้าวไกลต้องไทยภักดีโอ้ยมึงจะได้สักคะแนนเหรอไอ้เวรไม่ใช่โอ้ยมันยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมโดยวรงค์ออกสโลแกนใหม่สู้กับก้าวไกลต้องไทยภักดีชี้เลือกตั้งครั้งนี้อันตรายต่อประเทศอะไรประมาณนี้ก็ปล่อยให้มันเลอะเทอะไปนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วครับท่าน Let it be ช่างกับมันไปก่อนส่วนตอนนี้เพื่อไทยก็มาเหนือนะครับท่านผู้ชมมาแรงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรอบนี้ก็มาเหนือของจริงครับท่านเมื่อวานเมื่อวานซืนนี้จำไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าเมื่อคืนนะครับท่านผู้ชมณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้นเนี่ยได้ปราศัยที่เชียงใหม่นะครับจำไม่ได้แล้วว่าแถวไหนแถวประตูท่าแพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยแต่ว่าความอัจฉริยะในการพูดแล้วก็การโอภาปราศัยนั้นสุดยอดอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม อยากจะเรียนแบบได้สักครึ่งหนึ่งก็คงจะดีนะครับท่านเอาอยู่หมัดหมดเลยนะครับท่านผู้ชมประชาชนประชาชาติที่อยู่รอบข้างนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะมันมีเสน่ห์ในการดึงผู้คนอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมเก่งอย่างล้ำเหลือกันเลยทีเดียวแล้วแล้วตอนนี้กำลังจะหาอะไรจะหาข่าวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เพื่อไทยก็ได้โดนฉาต่างๆนานานะเนี่ยโอ้บางคนก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องโดนยุบพรรคแล้วถามเรื่องอะไรเรื่องที่ ไอ้ใครแล้ววะไอ้ที่มันไปยื่นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมนายเรืองไกรอะไรประมาณนี้เฮ้ยเออแล้ววันนี้ก็เรืองไกรก็อยู่ด้วยนะเนี่ยที่ศรีสุวรรณโดนพัวพระพบแพทย์แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอ่าตอนนี้ไม่โดนนะครับท่านผู้ชมแต่รอบหน้านะจะโดนหรือเปล่าอย่าไปทำนะเดี๋ยวมันดีไม่ใช่โอ้ยมันไม่ดีนะครับท่านผู้ชมใช้ความรุนแรงมันก็ไม่ดีนะเนี่ยแต่สำหรับบางคนมันก็อาจจะดีหรือไม่นั้นไม่ดีครับท่านเชื่อผมแล้วเชื่อผมแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรนะครับท่านผู้ชมได้แค่ฟังอย่างเดียวอืมกูเลยไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับท่านตอนนี้เลดบีข้ามมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวเมื่อกี้ลืมไปแล้วอ้ออ้อศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมวันนี้มันจะไปให้ปากคำเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยนะเนี่ยแล้วก็นายอะไรวะเรืองไกรนี้รู้สึกว่าจะไปยื่นเรื่องของพิธาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมไอ้ปมถือหุ้นสื่อนี่แหละแล้วตอนนี้เป็นปัญหาคาราคาซังหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจเพราะไอ้พวกนี้มันจ้องที่จะใช้เกมสกปรกโสโครกแล้วหรือไม่นั้น ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เศรษฐาทวีสินได้ทำการเปิดใจกับณัฐวุฒิใสเกลือนะครับท่านผู้ชมในการโอภาปราศัยเมื่อคืนนี้ท็อปฟอร์มอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยเพื่อไทยเป็นมืออาชีพครับท่านหยุดเพ้อฝันกันก่อนแนะเลือกให้แลนสไลด์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหาหาหากันจนเจอแล้วครับท่านหลังจากเมื่อกี้เกือบไม่เจอเศรษฐาทวีสินปลุกประชาชนเทใจเลือกฝ่ายประชาธิปไตยพร้อมให้กำลังใจพิธาถูกร้องสอบถือหุ้นสื่อนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่น่าติดตามครับท่านโดยให้กำลังใจพิธาถูกร้องสอบปมถือหุ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็เย้ยรวมธาตุรวมไทยอะไรประมาณนี้อย่ามั่นใจพลังเงียบจะเลือกเฮ้ยทำไมวะเนี่ยจะเลือกประยุทธ์แต่ละทีนี่มันต้องลำบากนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเป็นใบ้กันเลยทีเดียวถามยังไงเหรอจ๊ะก็เพราะว่าต้องเป็นพลังเงียบนะครับท่านมาแล้วแตกแตกแตกเดินมาแล้วเดินมาทำอะไร เดินมาทำโพนะครับคุณจะเลือกพรรคไหนอ๋อหมอว่าลงจด คุณจะเลือกพรรคไหนกูไม่กล้าบอกเว้ยเอาไงดีวะอ่าบอกพรรคอื่นไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ก็อาจจะมีหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจถามทำไมต้องเป็นแบบนั้นอายที่จะบอกหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับปีฮิตเลนี่ก็ต้องติดตามต่อไปโดยตอนนี้กระแสพรรคมันนั้นก็บันเทิงนะครับท่านผู้ชมถามบันเทิงยังไงวะผู้สมัครโดนเบี้ยวนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อันเนี้ยเข้ามาอ้างนะเนี่ยทำให้ผมปวดใจเล็กน้อยถึงปานกลางปวดใจเพราะว่าประยุทธ์เนี่ยทำไมมึงเบี้ยวตังไว้เวเนี่ยไม่ใช่โอ้ยมันไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่มีตอนนี้อ้วนภูมิไทยเวชยะลืมนามสกุลอีกแล้วปกติไม่ได้ลืมง่ายครับท่านแต่พอตอนจะใช้มันชอบลืมอ่าว่าภูมิธรรมแล้วกันเฉยๆปลุกเลือกเพื่อไทยเกินสามร้อยเสียงประเทศเปลี่ยนแน่วันตัดคะแนนกันเองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้รู้สึกว่าเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมแพทองธารชินวัตรหรือว่าอุ้งอิงนั้นก็ได้ทำการวิดีโอคอลถามคอไปถึงไหนไปถึงเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมแล้วถามมึงจะทำมือไปเพื่ออะไรมันไปของมันเองครับท่านกูไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วเฮ้ยถ้าเกิดเป็นทศกัณฐ์นี่มันจะเป็นอย่างไรวะเนี่ยถามทำไมเหรอมือมันจะเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่ก็คงจะถือได้เลยนะเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บอีกปั๊บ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 แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าแล้วก็โดนเบี้ยวนี่ไม่ใช่โอ้ยมันผิดข่าวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปโดยอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านรองหัวหน้าเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กอยากให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงประเทศต้องเป็นหมันไล่ระบอบประยุทธ์ออกไปเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอะไรประมาณนี้อ่าก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยโค้งสุดท้ายในการเลือกตั้งใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีแล้วแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ปรากฏดาราสลิมนะครับท่านผู้ชมว่าเนี่ยจะไปช่วยคนนั้นหาเสียงประยุทธ์จะมีใครมาช่วยหาเสียงอะไรประมาณนี้โดยเป่านกหวีดปีห้าเจ็ดนั้นดีใจไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมตอนประยุทธ์บัญชีอำนาจแล้วตอนนี้ล่ะเงียบเป็นสัตว์โลกอมตีนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้าเอไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม